สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ ยี่สิบอันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมสำหรับคนขี้เบื่อ หรือว่าเป็นคนที่เล่นเกมอะไรก็เบื่อไปหมดก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ เกมอันดับที่ ยี่สิบ Liars Horizon ก็ผมสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อหรือเป็นคนเบื่อง่าย แล้วชอบความอิสระก็นี่เลยนะ ซึ่งในเกมนี้เราจะได้บุยบินบนท้องฟ้าอย่างอิสระ แล้วก็ผมคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำบ้าง อย่างเช่นการรับภารกิจมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะมีการท้าทายต่างๆ คือเยอะมากๆก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี้อย่างที่บอกนะ คือไม่มีอะไรยุ่งยากเลย คือเราเข้ามาในเกมปุ๊บคือเราจะได้บุยบินบนท้องฟ้า แล้วก็พยายามหลบสิ่งกีดขวางอะไรให้ได้ที่สำคัญในเกมเนี่ย map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ เป็นเกมแนว Open World ด้วย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีการท้าทายต่างๆ มากมายเลยนะ ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้น่าเล่นมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ สิบเก้า The Ghost Co-op Survival Horror Game ก็ผมสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่ออยากเล่นเกมแนวฮาๆมากกว่าก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญก็ผม ความเจ๋งของเกมนี้คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วย ซึ่งแน่นอนเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ครับผม แต่ว่าถ้าเรามาคนเดียวเราสามารถจอยห้องเล่นกับคนอื่นได้เหมือนกันนะ และเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในทีมได้ก็ผมเป็นไงเจ๋งมาก <laughs> ซึ่งนั้นในภาพแล้วถ้าเราเล่นคนเดียวอาจจะน่ากลัวอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราพาเพื่อนมาอาจจะน่ากลัวอาจจะกลายเป็นฮาก็ได้นะ ซึ่งเกมมันจะแบ่งเป็น สองฝ่ายก็ผมคือฝ่ายผีกับฝ่ายมนุษย์นะสำหรับใครที่เล่นเป็นมนุษย์ก็ต้องตามล่ากุญแจต่างๆเพื่อปลดล็อกห้องต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับใครที่เล่นเป็นผีก็ก็ต้องตามล่ามนุษย์อะไรอย่างนี้นะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมนี้ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะ เกมอันดับที่ สิบแปด Gangstar New Orleans ครับผม ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมแนว จี ที เอ หรือว่าอยากได้เกมแนวมาเฟียมากกว่าก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี้คือมานานพอสมควรแล้วครับผม แต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมมันคืออลังการงานสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมภาษาไทยด้วย คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ คือเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถครองแก๊งหรือว่ายึดพื้นที่ต่างๆในเกมได้นะ คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ ถ้าชอบเล่นเกมแนวมาเฟียอยู่แล้วก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะ คือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะ เกมอันดับที่ สิบเจ็ด Call of Duty Warzone Mobile ก็ผมเกมแนว Battle Royale สุดจัดจ้านจากแพลตฟอร์มอื่นนะ คือต้องบอกว่าตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับผมที่จะลงมือถือนะสำหรับใครที่เบื่อเกมแนว Battle Royale เกมอื่นแล้วอยากได้เกมใหม่ก็นี่นะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเธอรอดเป็นคนสุดท้ายนะ คือแน่นอนว่าเกมนี้อลังการงานสร้างมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คือจะมีตัวละครคือเยอะมากๆก็ผมที่สำคัญเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆพอสมควรนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของ Call of Duty อยู่แล้วเนี่ยเกมนี้น่าจะเหมาะกับผมเป็นเกมแนว Battle Royale นะสำหรับใครสนใจเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้นะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ สิบหก Grand Criminal Online ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ย โอ้เบื่อแล้วจะได้เกมแนว จี ที เอ แบบ V ออนไลน์เลยมีไหมเนี่ย นี่เลย ซึ่งเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะคือจะเจอกับเหล่าเพื่อนคนอื่นต่างๆ มากมายแล้วผม ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ เราสามารถไปเติมไลฟ์ในเกมต่างๆได้หมดแล้วครับผมคือจะมีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมเนี่ยเราสามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนในเกมได้ด้วยเป็นไงเจ๋งไหมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน จี ที เอ วี ออนไลน์อยู่แล้วก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะซึ่งแน่นอนว่าภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือจะมีภารกิจต่างๆ หรือว่าจะมีอาวุธต่างๆ คือเยอะมากๆแล้วครับผม ยานพาหนะก็เยอะด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนว จี ที เอ แบบออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่แล้วก็ผมเปิดไมค์คุยได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ สิบห้า Fortnite Mobile ครับผม ถ้าคุณเป็นคนขี้เบื่อและไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็นี่เป็นตัวเลือกอีกเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้คือสนุกมากๆเลย เกมนี้เป็นเกมแนว Battle Royale ครับผม คือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะและเราก็จะชนะนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเล่นคนเดียวก็มันเหมือนกันนะซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่จะได้เกมแนวที่มีลูกเล่นเยอะมากๆก็นี่นะครับผมบอกเลยว่า gameplay ของเกมนี่คือจัดจ้านมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะคือจะมี skin ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่ได้เกมแนว Battle Royale ที่เราสามารถนานๆได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบสี่ Injustice Samurai สามครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ก็นี่เลยนะ ซึ่งในเกมก็คืออารมณ์คล้ายๆเกมแนวซามูไรครับผม คือเราสามารถต่อสู้ในเกมนี้ได้อย่างดุเดือดเลยนะ คือต้องบอกเลยว่าเกมนี้จะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ต่างๆกันออกไปด้วยนะ คืออลังการการสร้างมากๆเกมนี้ ต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็ผมแบบในเกมเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ เป็นเกมแนว Open World ทีเดียวด้วย และที่สำคัญในเกมเนี่ยคือภาพกราฟิกในเกมอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมใน เอ็ม เอ็ม โอ แบบเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะ คือจะมีภารกิจในเรื่องต่างๆมากมายด้วยสำหรับใครสนใจต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตก็เล่นนะ เกมอันดับที่ สิบสาม Jurassic Monster World ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมยิงปืนแบบมันจัดจ้านก็นี่นะครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีไดโนเสาร์ให้เราเนี่ยใช้ด้วยและเราสามารถบังคับไดโนเสาร์ของเราเนี่ยต่อสู้กับไดโนเสาร์คนอื่นได้นะ เป็นเกมที่อลังการการสร้างมากๆแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมี skill ให้เราเนี่ยใช้ด้วย คือเราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆของเราได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะอลังการการสร้างมากๆเกมนี้ เกมอันดับที่ สิบสอง Mad Squad ก็ผมนี่เป็นเกมยิงปืนมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี้ความจำเนี่ยคือนิดเดียวครับผมแต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือน่าสนใจมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมเนี่ยความจำเนี่ยไม่ถึงร้อย เอ็ม บี ครับผมแต่ว่าแลกมาด้วยกราฟิกขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ซึ่งในเกมเนี่ยคือเป็นเกมยิงปืนอย่างที่บอกก็ผมจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราได้เลือกใช้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถเฉพาะด้วยนะ คือตัวละครเยอะมากเกมนี้ คือในเกมนี่คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดหาตัวละครเลย อยากใช้ตัวละครไหนก็สามารถเลือกเอามาใช้ได้ก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครชอบเล่นเกมยิงปืนก็นี่นะก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Dead Trigger ทู ก็ผมได้เป็นเกมมาตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งนะก็ว่าได้นะ ถ้าเป็นคนขี้เบื่อแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเล่นเกมนี้ได้ครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้แบบมันดุเดือดเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธหลายอย่างให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยก็ผมจะมีปืนแบบหลากหลายรูปแบบเลยนะ คือเราต้องต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้อยู่แล้วนะคือซอมบี้ไม่ธรรมดาก็ผมจะมีเหล่าบอสต่างๆ มากมายเลยด้วย คือเราไปให้เกมเราพันด่านเลยก็ว่าได้นะ จะมีภารกิจ mission ต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยทำด้วยสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวบุกถล่มผีดิบซอมบี้ก็นี่เด้อก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นอลังการการสร้างมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อง่ายก็เกมนี้น่าจะเหมาะกับผมเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้นะ เกมอันดับที่สิบ SpongeBob SquarePants ครับผมสำหรับใครที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วต้องบอกกันว่าตอนนี้มาเป็นเกมแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมมาต่อสู้สุดเดือดครับผมคือต่อสู้แบบมันมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วย คือเราสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้ครับผม จะมีภารกิจจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมาก เราสามารถต่อสู้กับเหล่า monster ในเกมนี้ได้ครับผม แต่ต้องบอกกันว่าอันดับแรกเนี่ยต้องเสียเงินในการซื้อนะ เกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีครับผมถ้าจะเล่นเกมนี้ต้องซื้อเท่านั้นนะ ซึ่งเกมก็คือจะมีปริศนาต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยแก้ คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆครับผมไม่ใช่แค่เกมแบบรูปแบบเดียวนะ คือจะมีหลากหลายด่าน คือจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมเล่นเนื้อเรื่องก็ได้เล่นต่อสู้ก็ได้อะไรอย่างนี้ บอกเลยว่าเกมนี้คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลย เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่ เก้า Dusk Neon เกมยิงสุดเดือดครับผมแบบยิงถล่มต่อสู้กันเหล่าหุ่นยนต์ในยุคอนาคตอะไรอย่างนี้ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้สวมบทบาทเป็นคาวบอยไซบอร์กครับผมแห่งยุคอนาคตด้วย ซึ่งมีในเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยไซบอร์กด้วยนะ คือเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นคาวบอยครับผมที่มาจากในอดีต ซึ่งในอดีตเนี่ยเราตายไปแล้วนะในตอนนั้น แต่เราถูกฟื้นคืนชีพโดยนักวิทยาศาสตร์ครับผม และเราก็ฟื้นขึ้นมานะ พร้อมกับอุปกรณ์มากมายเลย พอฟื้นขึ้นมาเราก็กลายเป็นไซบอร์กไปแล้วครับผมแน่นอนเกมก็คือจะมีภารกิจมากมาย เราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แบบยิงถล่มหรือว่าจะได้เกมแนวคาวบอยก็เกมนี้จัดจ้านมากๆเลยนะผม ที่สำคัญในเกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ คนที่เบื่อง่ายก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ แปด Race City Open World Driving and Shooting Game ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอิสระไม่อยากยึดติดอะไรมากเนี่ยอยากได้ทำอะไรก็ได้ในเกมก็นี่แล้วครับผมสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายอยู่แล้วก็เกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะ ซึ่งในเกมคือเราสามารถขับรถเล่นได้คือการ drift ต่างๆเกมนั่นคือมันดุเดือดมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนั่นคือจะมีภารกิจอะไรอย่างให้เราเนี่ยทำด้วย แต่เราไม่ทำก็ได้นะ เราสามารถขับรถเล่นในเกมได้ครับผมคือจะมียานพาหนะหลากหลายรูปแบบเลย และที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลยเกมเนี่ย map ค่อนข้างกว้างนะเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว Open World เลยทีเดียว อย่างที่บอกก็ผมคือเราไม่ทำภารกิจก็ได้นะคือเราสามารถเดินชิลในเกมก็ได้ แต่ว่าภารกิจของเกมนี่คือมันดุเดือดมากๆนะหนีตำรวจอะไรก็คือดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมแนวอิสระก็นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Pan Gun เกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม นะ ซึ่งในเกมได้บอกเลยว่า ตอนนี้กำลังเปิดให้เราทดสอบอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นก็ไปทดสอบดูก่อนได้ก่อนเกมเปิดจริงนะ ซึ่งนี่เป็นเกมในยิงปืนก็ผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้จะมีอาวุธปืนหลากหลายอย่างให้เราเลือกใช้มาก skin ก็จัดจ้านเหมือนกันนะจะบอกว่าสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในยิงปืนอยู่แล้วก็เกมนี้น่าจะเหมาะกับผม ที่สำคัญนะคือต้องบอกกันว่าเกมนี้คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะคือจะมีหลากหลายโหมดคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้มาพร้อมกับ Unreal Engine สี่เลยทีเดียวทำให้ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยจัดจ้านมากพอสมควรนะ ซึ่งแน่นอนเกมเป็นเกมยิงปืนก็ผมจะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วย คือจะมีชุดต่างๆ มากมายแล้วผมชุดสุดฮาต่างๆอะไรอย่างนี้สำหรับใครชอบเล่นเกมยิงปืนก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้เกมนี่กำลังพัฒนานะสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก่อนก็ไปลองเล่นดูก่อนได้นะเป็นเกมที่มันมากๆเลยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหมครับผม เกมอันดับที่ หก Battle of Titans ก็ผม บี โอ ที Robot นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวหุ่นยนต์ต่อสู้สุดอลังการก็ผมสำหรับใครที่ตามหาเกมแนวบังคับหุ่นยนต์ต่อสู้ก็เกมนี้เลย ซึ่งสำหรับใครเป็นคนขี้เบื่ออยู่แล้วเกมนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะเราจะได้ใช้หุ่นยนต์ในเกมนี้อย่างดุเดือดเลยก็ผมซึ่งแน่นอนเราสามารถปรับแต่งหุ่นยนต์ของเราได้คืออัปเกรดต่างๆคือได้หมดเลย อัปเกรดหุ่นยนต์เราให้แกร่งก็ผมแล้วก็ออกไปต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือบ้าคลั่งมากๆเกมนี้ ที่สำคัญต้องบอกว่าเกมนี้ต้องใช้มือถือซึ่งมีสเปคระดับหนึ่งนะ เพราะเกมออกมาพร้อมกับ Unreal Engine สี่ ด้วย คือเราเล่นเอามันได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เพราะเกมนี้ภาพก็สวยด้วยอย่างที่บอกนะ จะมีหุ่นยนต์หลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยสำหรับใครสนใจเกมแนวบังคับหุ่นยนต์ก็นี่แล้วก็ผม เป็นเกมที่อลังการงานสร้างพอสมควรนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ ห้า Mayanagari Mobile Gangster ก็ผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่จัดจ้านมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมมันคืออารมณ์คล้ายๆเกมแนว จี ที เอ ก็ผมเป็นเกมแนว Open World ด้วย คือจะมีฉาก cutscene จะมีเรื่องต่างๆแบบอลังการงานสร้างเลย แน่นอนเกมมันคือ map กว้างใหญ่มากๆอยู่แล้วนะ คือจะมีรถหลากหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วย คือจะมียานพาหนะหลากหลายอย่างเลยสำหรับใครที่อยากได้เกมมา จี ที เอ ก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะเป็นเกมใน จี ที เอ อินเดียอะไรอย่างงี้นะจะมีเรื่องเยอะมากๆแล้วก็ผม เกมอันดับที่ สี่ Star Equestrian ก็ผมสำหรับใครเป็นคนขี้เบื่อและกำลังตามหาเกมในแข่งม้าก็นี่เลยนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมแข่งม้าธรรมดานะ คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆแล้วก็ผม คือจะโหดมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเลี้ยงม้าหรือว่าทำฟาร์มม้าได้ด้วยนะคือเราสามารถนำม้าที่เราเลี้ยงเนี่ยไปแข่งได้ก็ผมเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งเกมนี่คือต้องบอกกันว่า map กว้างใหญ่มากๆแล้วก็ผมเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว Open World ด้วยนะสำหรับใครที่สำรวจก็นี่แล้วก็ผมเราสามารถขี่ม้าไปสำรวจเมืองต่างๆได้นะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมแข่งม้าอย่างเดียวนะคือจะมีลูกเล่นอื่นเยอะมากๆก็ผมเราสามารถทำภารกิจในเรื่องได้ คือจะมีภารกิจหลายๆอย่างให้เราเนี่ยทำด้วยก็ผมภาพก็สวยด้วยในเกมนี้สำหรับใครที่อยากเลี้ยงม้าหรือว่าชอบม้าอยู่แล้วเกมนี้น่าจะเหมาะนะแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่สาม Gaming Cafe พี ซี Building Game ก็ผมสำหรับใครเป็นคนเบื่อง่ายจะได้เกมแนวฮาไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผม <laughs> ซึ่งเกมมันคือน่าเล่นมากๆเลยนะ คือเราไม่ต้องทำอะไรมากก็ผมเราแค่เป็นเจ้าของร้านเกมแห่งหนึ่งนะ คือเราจะได้เป็นเจ้าของร้านคอมนะแล้วก็ผมคือเราในเกมนี้เราจะได้บริหารต่างๆในร้านด้วยนะคือจะมีลูกค้าเข้ามาก็ผม แล้วเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าถ้ามีคอมเครื่องเดียวอะไรอย่างงี้แล้วก็มีลูกค้าสองคนจะทำยังไงใช่ปะ <laughs> ซึ่งแน่นอนเราต้องบริหารที่ดีก็ผมเราก็ต้องคอยซื้อคอมใหม่คอยติดตั้งเกมให้ในคอมด้วยอะไรอย่างงี้คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆก็ผมสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของร้านคอมก็เกมนี้ลองดูได้นะซึ่งแน่นอนว่าพอมีลูกค้าเข้าร้านเนี่ยเราจะได้เงินจากลูกค้าใช่ไหมแต่เราสามารถจัดการเงินนั้นได้ก็ผมว่าเราจะซื้อคอมหรือว่าทำอะไรอย่างงี้นะ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผม เกมอันดับที่สอง Downlands ก็ผมสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อแล้วก็กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะภายในตัวเกมเนี่ยคือบอกเลยว่าจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือเราสามารถต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ ได้ คือจะมีภารกิจ mission ให้เราเนี่ยทำด้วย ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นต่างๆคือเยอะมากๆก็ผมคือเราสามารถทำ quest ต่างๆตาม map ต่างๆ ได้ด้วย ที่สำคัญในเกมนี่คือแน่นอนว่าเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้นะขี่ม้าก็ได้ด้วยเกมนี้ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมเอาชีวิตรอดธรรมดาทั่วไปนะคือเราสามารถทำภารกิจต่างๆตามแบบต่างๆได้เพราะว่าเกมนั้นแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะเป็นเกมแนว Open World ด้วยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อย่างที่บอกนะเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องเล่นนานๆได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่หนึ่ง Clash Gangster Mafia Online ก็ผมสำหรับใครที่อยากได้เกมในมาเฟียก็นี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมในยิงปืนที่มันดุเดือดมากๆเลยนะ คือแน่นอนว่าเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ คือเข้าไปในเกมเราสามารถเจอคนอื่นได้อยู่แล้วนะ ซึ่งนี่เป็นเกมในยิงปืนสไตล์มาเฟียก็ผมอารมณ์คล้ายๆสงครามมาเฟียอะไรอย่างนี้เราสามารถขับรถชนคนอื่นได้ด้วยในเกมนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีอาวุธหลายๆอย่างให้เราเลือกใช้ด้วยที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าการขับเคลื่อนต่างๆเกมก็คือ smooth ลื่นไหลมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นมันได้เล่นในเวลาว่างได้ก็นี่เลยก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะถ้าชอบในเกมยิงปืนอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เกมในแบบมาเฟียมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมได้ไปเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจแล้วต้องบอกว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นได้นะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะดูเดือดมากๆเลยเกมนี้ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมมาเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคกดคลิปต่อไปได้เลย ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ เจอคลิปหน้าครับผม เอ้า
ขอบคุณที่เข้ามาดูมากนะ เจอกันครับผม See you again, my friend.
บ๊ายบาย